นี
ข้าวผัดแห้ง
่ น่ากินมาก
อันนี้ปลาร้านัวๆแซ่บๆนะคะอันนี้ทานเผ็ด
ปลาร้าปลาหมึก
ใช่ค่ะ
กุ้งสุก
กุ้งสุก
โอ้ยหม้อใหญ่หม้อใหญ่หม้อกลาง
ข้าวโพดไม่เน้น
หม้อกลาง
จ้า
แยกน้ำ
เส้นก็เยอะนะมันก็เส้นเดียวกันนั่นแหละเอาไปให้หมดให้มันหมดเส้น <laughs> หอมเยอะๆใช่ไหมอันนี้แยกน้ำมีแยกน้ำนะคะ
ฝนก็ทำท่าอะไรหลังมาแล้วนะ
โอ้ยเมื่อวานก็ตู้มมาอย่างนี้แหละคนท้ายแม่
<laughs> เสียดายเนาะ
อืมกำลังขายได้อะ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรฮะ อุปสรรคใช่ไหมในการขายนะฮะ
อุปสรรค โควิดก็มาฝนก็มา
โควิดก็มาฝนก็มา แดดก็แรง โอ้ประเทศไทย
เออ ได้จ้ะจ่ายรวมอันนี้สามร้อยลูก
อันนี้ใหญ่ กล่องใหญ่ไหม หรือกลาง
ใหญ่ครับอันนี้ไซส์แรกไซส์แรก
ใหญ่ละ
step แรกค่ะ
ไซส์แรก จัมโบ้ จัมโบ้
มันมีกลางใหญ่สุดแล้วก็จัมโบ้คือโคตรยำ
อ๋อ
โคตรยำยกร้าน
ต้มยำยกร้าน
คิ้วรวมหรือแยกรวมได้เอาลาบก่อนลาบให้เจแยกน้ำเหรอ
ต่อไปคือเมนูลาบปลาหมึกนะครับ
จ้า จ้าลูกจ้า
สองอย่าง
อันนี้กุ้งสดขนมจีนปลาร้าทั้งคู่เนาะจ้าเผ็ดน้อยทั้งคู่นะ
เมื่อวานเห็นมีหมึกยาวเท่าศอก
ใช่ค่ะเมื่อวานยาวมันหลงมาตัวหนึ่ง
แต่มีคนซื้อไปแล้ว
คือซื้อ ใช่
เรียบร้อย
คือก็ซื้อสั่งมาแหละสามโลมันมีอยู่ตัวหนึ่งต่างหากป้าบอกเอาไปทีนี้ไม่มีใครเอาเนี่ยเหลือตัวเดียวมีไข่ด้วยก็เลยเอาถ้าไม่มีไข่ก็ไม่เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
อืม อ๋อเหรอโอ้
<laughs> มันมีไข่
ตัวเดียวนี่ครึ่งโลกว่า
ใช่เจ็ดขีดมั้งคะรวมไข่นะ
เจ็ดขีดเกือบโล ถือว่าใหญ่ไหมนะ
ใหญ่ซึ้งต้องงอค่ะต้องงอ
ต้องต้องงอตามรูป
ต้องงอตัวให้แบบโค้งๆใช่
งอตามรูป อืม
ตามรูปซึ้งเลย
ไข่แน่นทุกตัวปลาหมึกร้านนี้
ใช่ค่ะเนี่ยไข่มีทั้งไข่ ไข่แบบผสมมันเนี่ยอันนี้ไข่แน่นๆใสๆมันจะหนึบๆเผ็ดน้อยอ่ะ
อืม อันนี้เผ็ดน้อย เผ็ดน้อยของเด็กนะฮะ
ไม่เด็กอะค่ะโตตัวยังกระยักเลยอะแต่คือเผ็ดน้อย
อ๋อเหรอนึกว่าให้เด็กกิน
เด็กเด็กโข่งเด็กโข่งอันนี้
นึกไม่นึกว่าเด็กข้างหน้าสองคนนะ
อ๋อไม่เด็กโข่ง พ่อพ่อของเด็กน้อย
<laughs> เด็กโคงเหรอ
อืมเด็กโข่ง
แยกน้ำนะครับ
แยกน้ำแล้วก็มีข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วด้วย นี่
เป็นลาบค่ะ
เจ๊หนึ่งเขาจะทำแบบถุงมาตรฐานใหญ่ๆ กล่องก็มาตรฐานใหญ่ๆ อย่างนี้นะ
คือใส่แล้วมันจะได้ไม่ทิ่มอย่างใส่กุ้งใส่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ ไซส์ใหญ่ๆนั่นเลย
ลูกค้าจะได้สะดวกอันนี้หนูใส่ไปในนี้แล้วก็เขย่าแล้วก็ราดเลยนะ กุ้งกุ้งสุกหอยแครง ไข่ปูแยกน้ำเหมือนกัน
โอ้เจ้านี้ เจ้านี้สั่งเยอะมากเลยนะครับเนาะ
จ้ะ
มาไกลเหรอครับ
ปลาร้าป่ะ อ๋อไม่ล้าเผ็ดเผ็ด
เป็นขาประจำอะเนาะ
บอกซิอยู่ไหน
เป็นขาประจำอะเนาะเฮ้ยครั้งแรก
ใส่มือพอก่อนเลยพอก่อน
<laughs>
มะม่วงเหรอหนูอะ
เอามะม่วงอะไรบัว
ไม่เอาข้าวโพดนะ
วันนี้แอดมินร้านไม่อยู่ผมต้องมาแอบนะฮะ ตีท้ายครัวเจ๊หนึ่งวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ให้ฉันไปป้อนไหม
กินได้นะจริงหัวมันนะ
เออเออใช่มันมันเยอะนะเพราะว่าเรานึ่งเอา มันก็จะมันอันนี้เขาไม่ชอบไงไม่ชอบกินหัวชอบเนื้อเนื้อเน้น
ชอบเนื้อเนื้อ เจ๊หนึ่งชอบกินหัวไหม
ๆอ่าได้อยู่นะคะหัวมันหัวเผือกอะไรเงี้ยค่ะ
ได้นะ <laughs>
จ๋า เพื่อนสาวมาช่วยเพื่อนสาวก่อนดิ เพื่อนหญิงมาช่วยเพื่อนสาวก่อนแป๊บนึง ลูกชายไม่มาเหรอลูกชาย เออบทจะออกก็ออกบทออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออกเลยคือแปลก หอยแครง
อันนี้ชุดเดียวกันนะ
อ่าจะเอาไปด้วยกัน
กี่ชุดเนี่ย
สามชุดอีกกระปุกหนึ่งกระปุกใหญ่เหมือนกัน
แยกน้ำเหมือนกันนะ
ได้ เผ็ดเผ็ด
โอ้หอยแครงแดงโล่
ใช่แล้วค่ะ
หอยแครง หอยประจวบแดงอยู่แล้ว
หอยประจวบแดง
สะอาดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีกลิ่นค่ะ
ไม่มีกลิ่นสะอาด
ใช้น้ำยาอนามัยล้างหอยตลอด
<laughs> ใช้สันไลเลยไหมเรา
โอ้สไลด์ไม่ไหวค่ะแส
<laughs> เดี๋ยวเป็นฟองใช่ไหม
บ เดี๋ยวหอยแสบ
พูดถึงหอยแครงใช่ไหมคะ
โจ
หอยแครงครับหอยแครงครับ
พูดถึงหอยแครงค่ะ นี่นะเพื่อนตั้งไว้นี่นะเพื่อน
โอ้ นี่วันนี้มีผู้ช่วยมา
ก็มา
ลูกๆไม่ทราบไปไหนหมดวันนี้
ลูกลูกลูกพา
เบื่อแม่กันหมดแล้วแม่ใช้ไม่ได้หยุด
พาพาพาน้อง พาน้องหมาไปหาหมอ
อืม แม่ใช้ด้วยด่าด้วย อุ้ย <laughs>
ทำไม่ถูกใจก็ต้องวีน
ต้องโวยใช่ไหมต้องวีนใช่ไหม
วีนไม่วีนเดี๋ยวไม่ได้ตรงจังหวะ
แต่แต่ก็ได้ค่าจ้างนะ
ได้ค่ะ
เออ
ได้มีเงินเก็บนะคะสองคนเนี่ยที่บอก
ใช่
อยากซื้ออะไรให้ซื้อเองไง
อ่าฮะ
จะได้รู้ค่าของเงิน
ดีมาก ดีมาก เจ๊หนึ่งสอนลูกดีนะ
เราถูกสอนมาแบบนั้นน่ะจริงๆนะ
ครับ
ที่บ้านอ่ะเมื่อก่อนสมัยก่อนนะต้องไปหามะพร้าวนะ
จริงเหรอ
สวนสวนพ่อเรานี่แหละแต่เราเก็บเป็นของเราผ่าเสร็จแล้วก็เป็นของเรา
ที่ทับตะแก
ก็คือเราเป็นคนหาไงหาเจอเพราะมะพร้าวมันหาไม่ใช่ไม่ใช่สอยไงเออ
อ๋อ แหมหาเจอในสวนตัวเองเนี่ยนะ
เออมันไม่ได้สอยไงมะพร้าวหล่น
<chuckles> อ่า
แม่ไม่ว่าเก็บเอาอยากได้อะไรซื้อเอา
อ่าถึงขนาดต้องปีนเขย่าต้นเองเลยไหม
อุ้ยไม่ร่วงสอยเองก็ได้
<chuckles> เออสอยเองเลย
จ้า
พี่เดี๋ยวก่อนนะ นัดยำหมึกไข่อะค่ะ
คุณนัทจ๋า
อ่าใส่อะไรอะคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัว
ไหนอะไหนอะของคุณนัทคุณนัท
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม หมึกไข่แซลมอน
คุณอะไรเนี่ยใครเขียนภาษาอังกฤษคะชื่อ
อันนี้อันนี้
ใช่ไหมหมึกไข่มันมี
อันนี้อันนี้ของใครคะ อันนี้ของพี่ไหมคะ
ใช่อ๋อหมึกไข่เดี๋ยวเราตัวเล็กให้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเอาไซส์ใหญ่อ่ะเต้สองร้อยห้าสามร้อยอันล่างสามร้อยนะของหนูอะที่มีนั่นนะแล้วก็ไข่ปูหอยแครงกุ้งสุกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบคิดตังค์เลยแปดร้อยไหมแปดร้อยบาท
แล้วแต่ตัว
แป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนที่รับได้
อันนี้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 ยังไม่ได้ฉีกใช่ไหมของ
ยังไม่ต้องอันนั้นวางไว้นี่เลยค่ะวางไว้นี่เพราะเขาจดขนาดแล้วท่านไหนมาก่อนหนูเนาะโอเคมาโคตรไหลปลาร้าไหมคะปลาร้าได้อันนี้หมึกไข่แซลมอนไข่ปูกุ้งสุกไม่ได้เก็บกดอะไรใช่ไหมคะลูก
อันนี้ของใครอันนี้หนึ่ง
อันนี้จัมโบ้เหรอ
เอาเอาไซส์ร้อยห้าสิบหรือร้อยยี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้ของใครอ่ะมันน่ารักเหรอเอาช้อนกี่ชุดคะ
เนี่ยนะสองสองสาวสองสาวปุ้มปุ้ยอยากหยิกมากเลยอ้วนขึ้นเยอะเลยอ่ะอันนี้หมึกไข่นะคะ
โอ้เอาตังค์ให้แม่สองร้อยดิ
อือฮึ
แน่นไหม
แน่นจัง
โอ้ไข่ไข่แน่นมากพี่โจ
ไข่ใครอะฮะ
ไข่หมึกค่ะ
ไข่หมึกนะ
แล้วก็ไข่ปูกุ้ง
โอ้
สองร้อย
สุก
สามสามหม้อไปเลยเลยไหนชูหน่อยชูหน่อยโอ้นี่นี่นี่ต้องสั่งต้องสั่งต้องสั่งอย่างงี้จัมโบ้อย่างงี้
ปิ่นโตใหญ่นะไม่ใช่ปิ่นโตเล็ก
อ่าเป็นตัวใหญ่
อันนี้ก็ไม่ยอมนะ
<chuckles>
ยืนดูตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่นะทำไปทำมาสั่งซะแน่นเลย
ไม่แพ้กันเลย
เขาเรียกใครเขาเรียกคนสวย เขาไม่ได้เรียกเรา เรียกชื่อเต็มใช่ไหม
โอ้ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากนี
เจ๊พี่โจอย่าซูมดิแล้วเขาก็รู้ว่าหลอกลวง
่ <laughs> เดี๋ยวภาพเป็นตรงปกใช่ไหม
ใช่ แต่ถือเมื่อวานนี้ใหญ่จริงนะใหญ่กว่าข้อมืออีกอะ
ใหญ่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 
ขนาดตัวใหญ่เลยขนาด
ว่าจะ ว่าจะ
ก็ถือว่า
ว่าจะเข้าไปแคปทำปก
หนึ่งไม้บรรทัดอะประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเอาจริงนะ ตัวยาวประมาณหนึ่งไม้
ว่าจะเข้าไปแคปทำปกแต่มันทำไม่ได้มันบักค้าขายอะไรไม่รู้ <laughs> เอ้ยไม่งั้นโดนไปแล้ว
กันซีกันซี
<laughs> ร้ายจริง
อืมเผ็ดไหมคะเผ็ดกลาง
มันเหมือนกับว่าขายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่ได้เลยต้องกันซีไว้ก่อน
โอ้ใจร้ายอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเขาทำอะไรของเขาอยู่เขาทำแบบไอ้นี่อยู่
อ่าโฆษณาได้นะ แอดมินพาพาหมอไปหาหมา
อ่าหมออำพาหมาไปหาหมอ
อ๋อ
ยังเหลือไข่ปูเหลือแซลมอนอีกนะ ลูกใส่ข้าวโพดไหลบัวเลยเนาะ
นี่
อันนี้เบอร์สอง
อวบอิ่มอิ่มอวบ
<laughs> กินเปลือกถ้าใส่อันนั้นน่าจะล้น
อวบเด้งอวบเด้ง
ตึงตลอด
หวานเจี๊ยบ
กรอบนะคะจะต้มแบบลักษณะที่เคยบอกอะเนาะแจ้งไปในคลิปพี่โจตลอดเลย
หวานกรอบ ใช่ ใช่ใช่ สอนไปแล้วเทคนิคการทำนะ
ใช่ค่ะบอกบ่อยไม่ดีเดี๋ยวจำได้หมด
น็อกน้องน็อกน้ำเลยเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้หมดบอกบ่อยไม่ดี
อ่าเดี๋ยวเขาปัวไปเปิดร้านแข่งไม่เอา
<laughs> อยู่ตรงนั้นนะคะไม่ได้มา กระเป๋าน่ารักมากเลยคุณเพื่อนน่ารักอะฉันไปแอปถืออยู่เมื่อคืนนะ <laughs> ซ้อมซ้อมมือซ้อมมือ
เดี๋ยวไปเที่ยว
อืม
เขากำลังฮิตตอนนี้มีไปแต่งงานติดกับไม้แบบอุ้ยตายหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่มันพังแล้วมันหัก
โอ้ นี่ก็ใหญ่นะเนี่ย แม่เจ้าใหญ่มาก นี่ครับ โอ้โหแปดสิบบาทได้เยอะมาก
อืมแปดสิบบาทนะกล่องนะคะ
อ๋อกล่องใช่ไหม
<laughs> กล่องกับข้าวโพด
อ่า โอ้นี่หลายอย่างผสมกัน
ใช่ค่ะมีแซลมอน
อ๋อ อันนี้ทำปกจะมีคนดูไหมเนี่ย
นะ มีคนอยากได้ไหมเมนูเนี้ยเออต้องถามอย่างนี้
<laughs> อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้คิดตังค์เลยเนี่ย
ยังไม่ได้คิดเลย เมนูอลังการมาก อ่าอ่า
นี่ยังจบต่อด้วยไข่แดงอีก
ไข่แดงไข่แดง แสดงว่าคนสั่งนี่ชอบแดงๆนะ
อืม
แซลมอนก็แดง
คนสั่งตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะนั่นนะคน
อ๋อ
คนหน้านะไม่ใช่คนหลัง
<laughs>
<laughs> อ๋อเมื่อกี้ลุ้นมาแล้วใช่ไหมเห็นตักใส่ให้เพื่อนแล้วแบบ
โอ้ สวยมาก
เราต้องได้แบบนี้บ้างใช่ไหม
โชะนี่สวยงาม
นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นหมึกไข่กุ้งสุกไข่แดงเค็มแซลมอนไข่ปูค่ะแล้วแต่อันนี้เป็นเมนู้ตามใจลูกค้านะคะ
โอ เยี่ยมเยี่ยม
ซูมใหญ่เลยพี่โจ
<laughs> ไม่ให้ให้ลูกให้ เอฟ ซี ดูตาลายลายหน่อย
ให้ตาลายตาลายเล่นใช่ไหม
อ่าใช่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
สี่สี่ร้อยห้าสิบ
ผสมหลายอย่างมากนะฮะ
มีไหม
จัมโบ้เลยจัมโบ้นะฮะโอ้ หนักประมาณกิโลนึงได้ไหม โลกว่านะฮะ
หนักได้อยู่นะ
เป็นโลเลยนั่นน่ะ
ได้ค่ะลูก พี่เต้ขอช้อนให้น้องอีกสอง
ขอช้อน
ก็ยำยำหมึกไข่แซลมอนไข่ปลาไข่แมงดาใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวครับ ครับครับนี่คือได้หมด
ได้หมดได้หมด เอาหมด
ปลาร้าไหมคะครับ ครับอยู่แล้ว ครับแม่ค้าก็จัด ครับก็จัดอย่างเดียวเลยแม่ค้า
ถ้าปลาหมึกออกดีนะ
จ้าส่วนมากเมนูจะเป็นปลาหมึกก็เยอะค่ะ
อ่า
เป็นนางเอกของร้านไปเลยพี่โจ หมึกไข่ แซลมอนไข่ปลา
แล้วตอนนี้ลืมยำกระท้อนไปแล้วเหรอ
กระท้อนยังไม่มาเลย
อ๋อยังไม่ถึงหน้ามัน
โควิดมากระท้อนไม่กล้าออกลูกเลย
จริงเหรอ
ห่ออยู่อ่ะยังไม่ได้ไปดูที่บ้านเลยเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าบ้านเรามันติดเชื้อเยอะไม่กล้าไปหาพ่อ
จริงเหรอ
เผ็ดไหมคะกลางๆแซ่บได้ ก็ไม่เกรงใจนะ
ผมไม่ถึงชั่วโมงแล้วเนี่ยเจ๊หนึ่ง ทำท่าอยู่นะ
ไม่ถึงหรอกเดี๋ยวก็ตกแล้วเนี่ยดูท่าแต่ปอดเป่าไปเถอะตอนนี้ลูกขอเมื่อวานก็ฉ่ำแล้ววันนี้อย่าให้ฉ่ำอีกเลย
จริงเหรอ เออ ปักตะไคร้ไว้ สวัสดีครับสั่งได้เลยครับ
เลย โคตรม่วงไร้บัว
อืม จัมโบ้อีกแล้ว คลิปนี้มีแต่จัมโบ้นะครับคลิปนี้
ไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะต้องบอกพี่โจไม่ได้ตัดต่อ
ไม่ได้ตัดต่อไหลยาวๆนะไหลยาวๆนะครับ
ใส่ยาวๆ
อ่าไหลยาวๆ
ใส่อย่างเดียว ว้ายไม่ลืมค่ะ วางอยู่วางอยู่ เราสวยต้องยืนนานๆไง วันนี้โทรมาปิดร้านไงรีบมาก่อนเลย อืม แต่มันเงียบจริงๆนะพอฝนตกแล้วคนหายหมดเลยอย่างเมื่อคืนนะพอฝนตกอีกก็หายอีกนะเมื่อคืนอ่ะเลยเก็บเก็บตั้งแต่ทุ่มครึ่งอ่ะเมื่อคืนอ่ะ แม่ค้าเก็บกันหมดเลยอ่ะ
อืมหอมอะไรไม่ทราบครับตรงนี้ครับโอ้โหน่ากิน
เจียวหอมไข่เจียว
<laughs> หอมไข่เจียว
ไข่เจียวอยู่ฝั่งนี้แต่อันนั้นหอมอะไรหอยหอมไข่ หอมข้าวผัด
สุกี้สุกี้
ที่
อ่าโอ้แม่เจ้า โอ
เลยจ้า
้ ใหญ่จริงๆนะฮะ
อันนี้เอฟเฟกต์พี่โจใช่ไหมถ้าเขาชอบ
อ่าเอฟเฟกต์ใช้มือ
เออโอเคมาสิ
automatic <laughs>
ช่วย ยื่นยื่นยื่นออกยื่นเข้า
อ่าได้ครับอ่ารับหน่อยรับหน่อย
จ้า
นี่แซลมอนอีก
โอ้ใส่ปลาร้าไหมไหมนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ใส่ปลาร้า อีกหนึ่งแล้วก็ของน้องเลยไหลบัวเอ้ยน้องใส่ ใส่ไหลบัวอย่างเดียวนะ
ว้าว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 
ไม่เสร็จอ่ะ ยังไม่จบง่าย
ยังมีอีกโอ้โห คุ้มนะเนี่ยสี่ร้อยสิบเนี่ย
อ่า
ดูดิตักเต็มเต็มตักใหญ่ๆเลยโอ้โหแม่เจ้า
อือฮะ ไม่
<laughs> ตักใหญ่ๆเลยอ่ะจัดไป
อ่าสี่ร้อยห้า
โอ้
ช้อนกี่ชุดบอกน้องด้านหลังเลยค่ะ
คุ้มครับคุ้ม คุ้มจริงๆ
มอน อันไหนล่ะ จะจะเอาอันไหนอ๋อเนี่ยได้
แบบเมื่อกี้สี่ร้อยสิบ
ก็คือไม่ต้องยำอะไรเลยใส่ทุกอย่างเดี๋ยวไปแพ็คใส่ตู้เย็นได้ เอาเหรอ เอาไข่แมงดาไข่ปลาแซลมอน
ก็แบบเมื่อกี้แบบ
ทุกสิ่งแบบเมื่อกี้เลย everything โอเคจัดให้
แบบเมื่อกี้
สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ
เขายังไม่รู้จักไงถ้าไปบ่อยๆ
หมึกไข่กุ้งสุก
นี่วันนี้จัมโบ้นั้นเลยเขาออกนะฮะ ไซส์ใหญ่ๆ
เอาไซส์เล็กก็พอเนาะกินคนเดียวไหมเอาเล็กๆก็พอนะ <laughs> เอา
เอาไปเลย ป้าพาไปอ่ะ